จนได้ตำใหม่ แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ บางอย่างนี่ความพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ขออภัยอีหลีพี่น้องยานี่ จนได้ตั้มใหม่โอ้ย ตั้มใหม่แล้วนี่ ลมมันแห้งหลายมันนั่น ความพี่น้องเอ้ย อ่อนเอ็นอ่อนเอ็นอยู่นี่ โอ้เกือบบ่ได้กินตั้มใหม่นี่ โอ้เสียดายอีหลีพี่น้องเอ้ย จนได้ตั้มใหม่ กินใหม่หน่อย อืม บ้าขมเลย ลมแห้งเลยพี่น้อง จนได้ตั้มใหม่โอ้ย เสียของเบิด มันความไปรีบตัว โอ้ลมแห้งขนาด อ้าโธ่ อยู่ให้อยู่หน้าลมมันแห้ง เด็กน้อยสองโตไปโรงเรียน ทำใส่กับปูนะแซ่บ หัวลมออกยามหนาว ยามหนาวไก่เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย หอยเสลีนะ ตัว คุ้ม ผักข่านี่ขาดบ่ได้ โอ้ลม ตำใหม่บ่ได้คักปานใด